สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะมารีวิว อันนี้กระสอบ ไม่มีฮูดนะคะ สเวตเตอร์แขนยาวไม่มีฮูดนะคะ รับลมหนาวกันอ่ะ กระสอบนี้เป็นกระสอบป้ายเหลืองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห ตัวแรกก็เจอค่ะ สวยมาก นางเป็นรูปผู้หญิงค่ะ ป้ายค่ะ ไปดิ เร็วๆ อุ้ย น่ารัก
อุ้ยอันนี้น่ารัก
ดูดิ น่ารักมากเลย
แต่ว่าสีมันเข้มกว่าในกล้องนะ
อันนี้สีฟ้า อันนี้สีชมพู น่ารัก น่ารัก
อุ้ยมีแต่อันน่ารักดูดิ
อุ้ย อุ้ย คริสต์มาส โอ้โหป้ายนี้ปังมากค่ะลูกค้าค่ะ
โอ้สำเนียง
สองพันห้าร้อย นะคะ ตัว อ่า กระสอบนี้ สี่สิบห้า กิโลนะคะ
อุ้ยตรงนี้มีที่รองแขนด้วยเหรอรองบาบา
ไหน อุ้ยสวย สวยทุกตัวเลยค่ะลูกค้า
นี่
อันนี้เป็นแบบเรียบๆนะคะ สีเรียบ สีเรียบเรียบ สีเรียบเรียบเยอะนะ อันนี้ก็เรียบเรียบ
อันนี้สวย
สวยค่ะ
อืม
รุ่นนี้คือแบบไม่มีฮูดนะคะลูกค้า เอาไปรีดนิดนึงคือสวยเลย
อันนี้เป็นสีเทาแบบไม่มีลายเลยเลย
อันนี้ก็ชมพู อันนี้อะไรอ่ะ สวยจังเลย อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าน่ารักมาก
อุ้ยน่ารักจังเลย สวยค่ะ
เฮ้ยตรงนี้คริสต์มาสเหรอ
คริสต์มาส เอามาตรงนี้เลยนะ ถ้าอันไหน
ตรงนี้ก็คริสต์มาส
พี่เอาไว้ เมื่อกี้คริสต์มาสไปไหนแล้วตัวนึง โห คริสต์มาสสวยมากเลยค่ะลูกค้าค่ะ สวยมากๆ งานดีมากเลยค่ะ
เฮ้ยอันนี้ตัวเล็กนี่ นี่ตั้งไฟได้ปะ
เออ น่ารัก สวยมากเลยค่ะ ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไล่อยู่นะ
อะไรแบบอัดคลิป
เฮ้ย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  ออกมากลางถนนกันแล้วน่ะ
นายเข้าไปเล่นดีๆ
ไม่กลางไม่ไม่ออกกลางถนน
ไหน
นี่กดตัวนี้
เลือกสักที่
สวยอะ
ฝั่งนี้ก็เข้ามาดีๆ
สวยอยู่
ใหญ่สวย
ไปเล่นกับเพื่อนอ่ะ อย่าเดินกลางถนนอ่ะ
ป้าป้านี่ โอ้ไป
อุ๊ยอันนี้สีขาวเฉย
ลองเลย
โอ้อะไรจะเข้าไป
เดินมาเลย
ไปไหนอ่ะ
เนี่ยสวยวะ
ไปไหน โอ้ยข้ามไม่ได้แล้วนี่
เดินมาเลยเหยียบมาเลยถอดถอดรองเท้าแล้วก็เหยียบขึ้นมาเลย
เหยียบเฮ้ย
นี่มันยี่ห้ออะไรอ่ะ
แล้วหนูโตก่อนได้ไหม
ฮะ
เหยียบ
อุ้ยอันนี้ก็สวยนะ ดูดิ
แต่ว่า
คริสต์มาสใช่ปะ คล้ายๆคริสต์มาส ลายเยอะอยู่นะลูกค้า
เมนเน่น ตักน้ำได้
บางอันก็เป็นปักๆตรงเนี้ย
ตักได้เหรอ ไม่ได้ เอาเลยตักไอติม ไอสาม
นี่
นี่พี่ตีบาบา เดมัน เดมัน ก็ได้
อันนี้รูปแมวนะคะ
อันนี้รูปแมว
โอ้โอ้ มาที่ โอ้ได้นะ
อู้อันนี้สวย สีส้ม
ร้านนี้จะเกีย
สวยอยู่ ฮาโลวีนปะเนี่ย
ใช่ ฮาโลวีน มามามา
ไปซื้อซื้อกัน
ไปถ่ายรูปรีวิว
ไม่รู้เลยที่ได้เกม
สีแดงเฉย
อันนี้เกี่ยว
อันนี้จะเป็นสวิตเตอร์ผู้หญิงมั้งเนาะ
อันนี้เกี่ยว
เพราะมันนางตัวเล็กอยู่
ดีอันนี้สวยนะเนี่ย
ดูน้องบีไหม
สวยอยู่นะคะ เป็นรูปอะไรอ่ะ
ก็
แบบเหมือนชนเผ่าอะไรสักอย่าง
จะดูน้องบีมน้องบีมไป
มา มา
ไปละเกต เกตจะเดินข้ามมา
แค่หนอนน่ะนะยังไม่กินเลยนะ
ขอจะไม่กินในงาน
กินหรือเปล่า
ก็ประมาณนี้นะคะลูกค้า อันนี้อะไร ไนกี้ ไนกี้ค่ะ สวยมาก
แม่
ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว